นี่2ตัวละ นี่3ตัวละ อยู่กันดีๆไม่ได้ใช่ไหม4ตัวละ5ตัว เอาละค่ะทุกคนสวัสดีทุกคนนะคะพบกับช่องของ Warkyrie อีกแล้วอ่ะก่อนจะไปดูคลิปวิดีโอนะคะเราขอขอบคุณทุกการสนับสนุน
Wow.
donate support ให้มีคลิปได้รีวิวมีดจอมราชันนะคะขอบคุณคุณมันนี่ไทม์อัพ10 บาทขอบคุณคุณลาลาขอบ40ขอบคุณบิยอน90 บาทขอบคุณคุณมาร์คเลียวพุทธ100 บาทขอบคุณคุณลิก200 บาทขอบคุณอัมเบอร์201 บาทขอบคุณลิลิต140 บาทขอบคุณคุณแป้งโปจิ205 บาทแล้วก็ขอบคุณ the best of the year นะคะ my best the demand นะคะ500 บาทขอบคุณค่ะ เลอค่ามากอ่ะเดี๋ยวเราจะทำการเติม skin กันเลยนะคะก่อนอื่นเติมไปที่ RT ก่อนเลยเราจะเติมแพ็ค 49.99 นะคะนี่ทุกคนนี่นะคะทุกคนแล้วก็กดอนุมัติเรียบร้อยเลย ตื่นเต้นมาก โอเคทุกคนเราก็เข้ามาใน shop นะคะเราจะซื้อมีดอะไรก็ตามนี้เลยมีดจอมราชันหรือมีด Jackknife นะคะคือเป็นมีดที่เราชอบมากๆอย่าซื้อผิดนะคะทุกคน A B C เราบอกไปแล้วนะคะให้เลือกไท C ดีที่สุดเล่นได้กับทุกโหมดนะคะนี่ เรียบร้อยทุกคนซื้อแล้ว นี่นะคะเดี๋ยวเราอัพกันเลยว่าเป็นยังไงกดนี่นะคะ Tunning นะคะนี่โอ้พอมันเป็นภาษาไทยมันจะยากนิดนึงนะเราเลือกเดี๋ยวเราจะเล่นบวกวิ่งให้ดูก่อนอันดับแรกนี่อัพมาเลยเดี๋ยวเราเล่นบวกวิ่งให้ดูก่อนทุกคนอุ้ยสวยมากใครไม่ชอบไม่เป็นไรนะคะแต่ดิฉันชอบสำหรับมีดนี้นะคะในที่สุดฉันก็ได้มาแล้วเดี๋ยวเราจะเล่นบวกวิ่งให้ดูว่าแตกต่างกับบวกระยะยังไงนะคะสำหรับไทซีเนาะ มาแล้วค่ะทุกคนนี่ Free for All มาค่ะอีนางนี่อุ๊ย อุ๊ย โอ้ยไม่ชินกับมีดใหม่เลยมันใหญ่เกินมึงอุ้ยมันใหญ่แบบ โอ้โห โอ๊ยแต่ว่ามีดนี้อัพวิ่งมันก็ดีนะแต่แบบมันระยะไม่ถึงอะแกดูว้ายว้าย แกฉันว่ามีดใหม่มันอัปมงคลแล้วเนี่ย ฉันว่ามีดใหม่มันอัปมงคลละเอาไงดีทุกคน นี่มาละตัวแรก นี่ วิธีหลอกล่อ นี่นะ ว้าย นางนี่มาหลอยหลังฉันไม่มีมารยาทเลยนะ ไม่มีมารยาทโอ้ นี่นะเก็บไป2แล้วทุกคนบัลลังก์ต้องเป็นของฉันอย่านะ นี่นะ นี่นะ มาเกิดอะไรตรงนี้อีดอกดูดีมีดเหมือนเขาควายมากแกดู มันมีความแบบจึ้งจิตจึ้งใจอยู่นะแบบ มาดีอีดอก คนไทยคนแรกค่ะที่ใช้มีดนี้เพราะไม่มีใครซื้อ ลดเกิน ลดเกิน โอ๊ยแกฉันว่าแบบ ฉัน โอ้โหฉันตายไม่หยุด โอ๊ย มาค่ะ มาเกิดอะไรตรงนี้หนูมาทำอะไรหนู หนูมาทำอะไรคะว้ายว้าย ว้ายอีนี่ก็เกิดตรงนี้เกิดตรงนี้หรอ3คิวละ3คิวโอ๊ยโอ้ยอีดอก <laughs> มาค่ะ เออ ว้าย โอ้โห มาค่ะ อุ๊ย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  อุ๊ย โอ๊ย นี่แน่หนึ่งตัว โอ๊ย นี่2ตัว นี่3ตัวติดแล้วทุกคนมา กูไม่กลัวมึงหรอกจ้ะ นี่4ตัวติด5ตัวติด โอ๊ยอีนี่มาดับมั่นกูอีกแล้ว นี่นะ นี่นะโอ๊ย นี่นะโอ๊ย แกฉันจะไม่ใช่โนหนึ่งหรอฉันเป็นโนหนึ่งมีลีเลยนะ ฉันว่าประเดิมมีดใหม่มันแพงไงมันก็เลยแบบสู้ใครไม่ได้ฉันว่าแกอีนั่นโอ้โหคนมันเยอะมากคนมัน นี่หนึ่งตัวละมาอีกใครอีกนี่อีนี่อีนี่ละกัน โอ๊ย นี่นะหนึ่งตัวโอ๊ย นี่นะหนึ่งตัว
Your soul is claimed.
นี่ อีนี่มาตายที่เดิมนะคะทุกคนมั่น โอ้ มั่นนักใช่ไหม มั่น อีนี่ก็มั่น มั่นโอ้ เราเล็งตัวโอ้ย โอ้ย นี่2ตัวละ นี่3ตัวละมาอีดอกอยู่ไหนกัน ตรงนู้นใช่ไหมอยู่กันเยอะๆใช่ไหม อยู่กันดีๆไม่ได้ใช่ไหม4ตัวละ5ตัวมา โอ้เอ้ากูมาทำไม โอ้ โอ้ย โอ้ย อุบาทมาก โอ้ my god ช่วยด้วย อย่าให้มันได้ว้ายแล้วกูเป็นคนตายสุดท้าย อ่ะต่อไปนะคะทุกคนเราจะไปอัพเปลี่ยนจากบวกวิ่งนะคะเปลี่ยนเป็นบวกระยะนะคะเจอแน่ระยะไกลนะจะฟาดให้หมดเลยนี่เจอพลังบวกระยะแน่เดี๋ยวก็รู้ว่าใครโนหนึ่ง มาแล้วค่ะทุกคนฉันไม่ยอมหรอกนะ นี่ เราต้องเปลี่ยนทรงผมแก้เคล็ดทุกคนคอยดู ผมผีผมผีผมยาวขนาดนี้คือผมผี มึงมั่นหรอฮะมึงมั่นหรอ มาสิ นี่นะ2ตัวละ3ตัว เออโอ้ นี่นะโอ๊ย มั่นหรอเจอหน่อยเจอหน่อย มาค่ะอีหน้าไหน อีหน้าไหนมั่นเจอกู โอ๊ย กูฆ่าใครไม่ได้เลย นี่ นี่นี่นะคะ3ตัวโอ๊ย หล่อยกูอีกแล้วอีแก่เอ้ย เจอกูหน่อยนะ มากูจะมีเข่าควายไปทุบหลังมึง ว้าย ดิปปี้วับขั้นสุดอีดอก นี่2ตัวแบบเบาๆ โอ้ยมึงเกมนี้เป็นเหี้ยอะไรฟันไม่เคยโดน นี่ นี่นี่โอ้ย ให้ฉันได้ไหลต่อได้หรือไม่ฉันถามแค่นี้ให้ฉันได้ไหลต่อได้หรือไม่ นี่มา มาอีก นี่มา มาค่ะ นี่มาค่ะมึงมาค่ะอีหน้าไหนอีก อีหน้าไหนโอ๊ย โอ๊ย นี่ตายไปแล้วหนึ่ง เจอกูอีกพวกมึงอะเจอกูอีก นี่นะอุ๊ยฟันไม่โดนเวะอุ๊ย มีดกูมันมีดเก๋เหรอวะอีดอกฟันไม่เคยจะโดนเลยอะทะลุตัวกูอะอีดอก กูงงนี่นะ โอ้ยกูง้างก่อนนะจะมาตายคงตายคู่แหละโอ้ เกมกาก นี่ นะคะ โอ้ย อ๋อ นี่นะ โอ้ยอุ้ยเห็นไหมฉันเป็นคนฟันก่อนนะเกมแม่งกากอีดอกไม่อวยมีดใหม่กูเลยแบบโง่เข่ามากเนี่ยฟันไม่โดนอีกแล้วว่าคือมันอุบาทแล้วว่าคือเกมมันอุบาทอะเนี่ยเดี๋ยวฟันให้ดูนะ เนี่ยฟันไม่โดนเนี่ย เกมมันอุบาทเนี่ยโอ้ยกูโทษเกมไว้ก่อนอุ้ยน่ะ กูแบบ กูอยู่ตรงไหนกูก็ตายอีดอก อีดอกกูตายไม่หยุด น่าเห็นปะ อ๋อ อ๋ออีเหี้ยโอ้ว้ากันไปโอ้ ใช้เน็ตอบตก็ไม่ต้องเล่นอีดอก นี่นะ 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 โอ๊ย มึงมันยากมากตอนนี้กูแบบตัวฟรีเอา <laughs> มึงมันตีคือไม่โดนเลยนี่ โอ๊ย นี่ สามตัวติด นี่สี่ตัวติด ห้าตัวติด โอ้โอ้โอ้ โอ้ย โอ้เห็นไหมกูง้างแล้วว่า เกมแม่ง อีดอกเกมเหมือนเมายาคุมอีเหี้ยเหมือนไม่ได้เติมฟิโลเน่ นี่นะอีดอกมันตามกูอยู่นี่แหละอีกระเทยเนี่ยฆ่ามัน นี่โอ้น่ะกูฟันไม่โดนนะกับอีเนี่ยอีเนี่ยมันโปเหรอมึงโปเหรอฮะ มึงโปเหรอฮะ ใครมันโปฮะ นี่โปเหรอ โปเหรอ5 ตัว5 ตัวแล้ว โอ๊ยโอ๊ย นี่นะ โอ๊ยกูง้างก่อนแท้ๆอีดอก นี่นะ นี่โอ้น่ะทำไมกูง้างแล้วมันไม่ไปอ่ะอีดอกเลือดมึงก็กระเซ็นกระซอนแล้วนะกระเด็นกระดอนโอ้มาค่ะ นี่นะ นี่นะ นี่นะเก็บ3กูมันมีดโน1ค่ะ มามึงมาเน่ ว้ายอีลิลิตอีเหี้ยลุมกูกันอีดอกล้านตัวแสน เอาละค่ะทุกคนก็จบไปแล้วนะคะกับการเล่นมีดราชันนะคะจบไปแล้วกับการเล่นมีดจอมราชันนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะ <laughs> ฉันจะเป็นโนหนึ่ง Free for All ก็ไม่ได้เป็นเห็นไหมแต่จะเป็นโนหนึ่งมีลีนะเคลมไว้ก่อนไม่มีใครเคลมแต่กูเคลมไว้ก่อนเอาละค่ะถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องของ warkyrie ด้วยนะคะแล้วอยากให้สุ่มตู้ไหนอยากให้เล่นโหมดไหนลองคอมเมนต์ใต้ล่างได้เลยนะคะแล้วจะพยายามทำคลิปออกมาให้ดีที่สุดปังๆแม่แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย บาย